สำบายดีพี่น้องเอาอีกเทื่อหนึ่งครับยาง
แค่นแล้ว
บ่ทันสุดสวนครับ
แค่นอินทผลัม
ขันย้ำได้หมากบ่เอาน้ำเลยว่าติ เลี้ยงเท่าไรทั้งดี เขาปลูกเขาความหมายเขาก็มีแต่ว่า อิหยังเกาะ เอา เหลือแต่รถเฮาติบัดนี้ เขาเจ้าหนีหมดแล้ว
ที่เพิ่นบ่ขายติ
ขายเขาเจ้าเปิดให้คนเบิ่ง
อีกจันนี่ก็พอดี
เหนียวมือพี่น้องไปจับเบิ่งหน่วยสุกน้ำเพิ่นเบิ่งหนึ่ง หน่วยมันสุกมันเถี่ย
อีกจันหนึ่งก็พอดี อีกจันหนึ่งพอดี
ฝนมันหึมเนาะฝนมันหึมเจ้าของสวนก็สิตกใจอยู่เด้เนาะ งานบ่ ฝนมันหึมสิเจ้าของสวนก็จะตกใจอยู่เด้มันยามมันออกกันนี่เนาะ
เพิ่นก็ดีเฮาซิมเจ้าเพิ่นได้เปิดเนาะ
แม่นมาแล้วรถแกมาแล้วเถอะแก มาแล้วมาแล้วไปขึ้นตาสั่งแล้ว
มันก็บ่แม่นแนว แนวสิอันนี้เนาะ
หืม
แนวกิน
แม่นเอาถือไปถ่ายฉันไปเอาแนวสแกนกัน
อันนี้ธรรมดา
ไปย่างไปหาเพิ่น เดินไปเลยเดินไปเลย
พี่น้อง ไปชมพู่ ดึงขึ้นดึงลงในเปียกลูก เพราะว่ามันเหี่ยนมันก็
ก็ดึงลงแล้วมัน
มันก็ดึงขึ้นดึงขึ้น
เอาเราไม่ได้มันหด มันถึงแล้วมันหด
<laughs>
แดงยกยกเลยบ่ครับ
อ่าหน่วยงามแท้
ยกไปเบิดเลยเห็นบ่แดง
จ้ะ
คน
หาพ่อมันหาพ่อ
อืม
หาพ่อหน่วยไง ซ้ำไข่ไก่เลย
เปิด หวานเจี๊ยบ หนึ่งจุดหก หกโล
ก็ได้สีแดงอะไรจะรู้
หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหก
ค่ะ
หกร้อยสี่สิบเปิดตะวันแดง
สามจุดเก้า
สามจุดเก้า
อุ้ยถุงใหญ่บ่ ก็เบอร์เก้า
เบอร์สิบสองเบอร์สิบสอง
ก็เบอร์เก้า
เบอร์สิบสองอยู่หันละ
ไม่มี
เปิดโลกง่ายบ่ครับสาวน้อย
อืมวงวงกำลังสอบอยู่นี่วงมัน
อันนี้เบอร์เก่าเอง
วงสอง
โอ้
ทั้งสอง
วงสอง
ย
ขอบคุณค่ะ
นี่เกิดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
ไม่มี
สองสิบเอ็ด
วงวงหนึ่งนี่จะเกิดยี่สิบยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
เอาไปไปเบิ้งไปสิ
ประมาณยี่สิบเจ็ดกันยา
เปิดหลังนี่เข้าไปอีก
อืม
ครับ เปิดแล้วก็ไปเลยนะวงวงอัน วงหนึ่งพอวงสองมันมันเป็นวงใหม่
ครับ
เขาต้องเปิดแล้วเขาต้องไปทั่วไปทั่วก่อน
ว่าไงว่าเพื่อเพื่ออ่า
ทั่วให้คนเห็นก่อน
หนึ่งหกหนึ่งห้า
เรียกความติ
เมียนครับเอาไปให้คนเบิ่งก่อนวันนี้เด้อของข่อยมีประมาณจังซี่
ยอดหนึ่งหกหนึ่งห้าครับ
ไปฝากคุณย่า
หนึ่งหกหนึ่งห้า
อยากไปทั้งคนคนมีบ่บุ
มีคือกันนะครับน้องบัวแดง
สิมีคือกันล่ะ
อืมเดี๋ยวไปเอ่อไอ้หยังไงสวนองุ่นนะอยู่หนองบัวแดงก็ไปเลี้ยง
อืม อินทผลัมเนี่ยมันมักไส้หรือมักกันเหนียว
มันเฒ่าถือไว้นะเฒ่ากินอัน
ไส้ดีก็รสชาติ
น้ำ
เอ๊ะ
ได้เนาะ
บ่กินน้ำ
ไส้บ้านเฮานี่เหรอวะจี
หมอสุดคันเป็นดินท่ามผิวสวยแต่ว่ารสชาติบ่ได้คือไส้
ผมมาผมสิหน่วยใหญ่กว่าบ้านเฮาได้กันพูดถึงว่าหน่วยมันนั่นบ่แต่ว่าความหวานมันก็สิบ่
แม่นครับแต่ว่ารส ความหวานบ่ถึง สามสิบสี่ถึงสามสิบหกบิก อยู่บ้านเฮาฮอดสี่สิบหก
ครับ คันหวานหลายก็ คนคิงลุก
อันนี้มันแม่นอันหน่วยโลนบ่จ้ะ
ครับออเดอร์เพิ่นสั่งจองไว้เขาคิวรอเลยแหละ
<coughs> อืม พวกที่แพ็คไว้เนี่ยว่าติ
ถุงละโลบ่
แม่ค่ะ
โอ้ มื้อนี้โลละจักบาท
ต้นละร้อยค่ะ
อืม พ่อเอาอยู่เด้อเนาะ
แต่มันหลายหลายต้นหลายหน่วยร่วมกัน
จ้ะ
อืมมัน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 
แล้วก็จะมีมีแตกมีบ่งามแน่
เออโอ้ยก็เบิ่ง
ก็ธรรมดา
ครับ
หน่วยเราคัดกับหน่วยบ่คัดแหน่เนาะคันสิเว้าก็ได้
แต่หน่วยบักใหญ่พุ่นเด้นี่ มันหน่วยน้อยๆเด้นี่
แม่นค่ะค่ะกันค่ะ
แม่น
คัดคะใส่
ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ไสครับเดี๋ยวนี้หนัง
หนังตัวนี้หยุด
อ๋อหยุดไปก่อน
มีปัญหาเด้
อืม
มีปัญหาผู้กำกับหนีว่ะ
อ๋อ
ผู้กำกับเทงานนะ
ผู้กำกับเทงานเดี๋ยวนี้หมดไปสามล้านแล้ว
คือว่าจังซั่น
หนีซื่อๆเนี่ยหนีเอาเงินสามล้านไปซื่อๆนี่นะ
ผู้ผู้กำกับเทงานแล้ว
หาผู้กำกับใหม่แล้วบัดนี้
เออ เออ
จักบาทนะจ๊ะ
อ๋อถ้าถ้าเบิ่งอยู่ไหม
หือ ได้เบิ่งอยู่ดอกครับจั่งใดก็ได้เบิ่ง
เออ พันหกร้อยสิบห้าบาท ถ้าถ้าเบิ่งอยู่
จั่งใดก็ได้เบิ่ง แล้วก็คันงานบ่ดีก็บ่ปล่อยครับ
ไอ้แหงไปถามผู้เฒ่าปะ
อืมอืม
น้องเป็นเบาหวานอยู่
นี่เพิ่นเอาอบแห้ง บ่เปลี่ยนเด้
อันนี้บ่ผิดค่ะบ่ผิดเบาหวาน
อืม
มันเป็นน้ำตาลเชิงเดียวค่ะบ่ผิดเบาหวาน
อืม
เบาหวานลดด้วยซ้ำ
กินได้เลย
เพื่อสแกนให้เพิ่น
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือหาหาผู้กำกับที่ฝีมือมัน
อืม
ดีๆจักหน่อยหนึ่ง เสียเงินไปสองล้านกว่ายังบ่ทันเห็นบทอยู่นี่ว่า
ถ่าย ถ่ายถ่ายทำได้จักหน่อยไป
โอ้ยอย่าว่าถ่ายทำเถอะเนาะตั้งแต่บทก็บ่ทันเห็นอยู่
ไปสแกน
เตี้ยแต่บทก็บ่ทันเห็นเดี๋ยวมัน
เถอะ มันสิอันนี้
เขียนแล้วแต่มันเห็น
อืม ได้ยินแต่ว่าเขียนแล้วล่ะ
เออ
แต่ว่าบทก็แม่นเฮาเฮาล่ะเป็นผู้
อันนั้น
เอ่อเป็นโครงโครงให้โครงให้ว่าเรื่องมันประมาณนี้ล่ะไปเขียนมาให้ข่อยเด้อประมาณนี้นะ
มันคงให้ เออ
เขียนมาให้แต่ก็ เฮาก็จั่งสิมาเบิ่งว่าเขียนมาแล้วน่ะมันมันมันได้ ได้ตามที่เฮานั่นบ่
มาถือเอาลูก
โอ้ยตัดต่อตัดต่ออยู่มันสั่งกันเป็นปีพุ่นหรอกแต่สิเที่ยว
งับห่ม
แม่นครับพันเท่าไหร่นะ
อืม พันเลยหกร้อยสิบห้าบาทครับ
หกร้อยถ้วนบ่ได้ติดจ้า
เอาหกร้อยส่วนกับหกร้อยส่วน
<laughs>
ไอ้ ตอนนั้นก็ถ่ายซีรีส์ไทยนะโอ้ยถ่ายอยู่สองปีก็ไปถ่ายอยู่เราบ้าน
เออ พันหกร้อยเท่าไหร่ครับ
สารยา
หกร้อยถ้วนขอเล่าแล้ว
ถ่ายเมื่อคืนตัดออกมาได้บ่พอนาที
เอาแต่จะเขาไปสั่งลงไทยเหมือนจักหลัก
เออ
แม่นบ่หนังหนังมัน
เนี่ย
หนังพระนเรศวรแม่นบ่หมองอยู่ค่ายทหารกาญจน
พวกไอ้เนี่ย พวกกันตนา
เอาพี่น้อง
บุรีเด้
พวกหยังนั่น
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เออ แต่เขาไปปล้น สร้างเมืองสร้าง
โอ้ยคนร้องคนเฮ็
สำหรับคลิปนี้
ปราสาทเหมือนจักร้อยล้านพันล้าน
ดเรือเฮ็ดฉากเฮ็ดหยังอีกเนาะ
สำบายดีพี่น้อง
เขาได้เบิ่ง